ข้อความภายในตัวตนของคุณที่อยากสื่อสารกับคุณที่สุดตอนนี้คือเรื่องใดคะ ขอให้พี่ไพ่จงตอบด้วยค่ะ พายุ หากตอนนี้ชีวิตของคุณกำลังพบเจอกับสถานการณ์บางอย่างที่คุณรู้สึกว่ามันยิ่งใหญ่ที่สุด มันเสมือนเป็นพายุเฮอริเคนที่โหมกระหน่ำเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ แต่คุณก็ไม่เคยย่อท้อกับทุกสิ่งค่ะ คุณพยายามปกป้องตัวเอง ปกป้องศักดิ์ศรี ปกป้องสิ่งที่คุณรัก สิ่งที่คุณหวงแหน สิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตของคุณ ณ ตอนนี้พายุนี้มันกำลังจะจบแล้วค่ะ ทุกอย่างมันกำลังจะสิ้นสุดแล้วนะคะ แสงพระอาทิตย์ที่ส่องสว่างให้ความอบอุ่นกับคุณนะคะ ท้องฟ้าสดใสกำลังเปิดรอรับคุณอยู่นะคะ สายรุ้งที่งดงามก็กำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณ ขอให้คุณเปิดรับสิ่งดีๆที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณได้เลยนะคะ